สวัสดีครับชาว Memory Class วันนี้ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปในอดีต ยุคที่การฟังเพลงไม่ได้ง่ายเหมือนแค่กดมือถือ ยุคที่เทปคาสเซ็ตคือขุมสมบัติทางเสียงของเรา และรถยนต์ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่คือห้องดนตรีส่วนตัวที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่า โดยเฉพาะรถคันเก่าของคุณพ่อที่เหมือนมีมนต์ขลัง คุณเคยไหมที่เทปคาสเซ็ตคู่ใจของคุณ พลิกโฉมการเดินทางที่น่าเบื่อให้กลายเป็นคอนเสิร์ตส่วนตัว เคยไหมที่เพลงบางเพลงมันฝังลึกในความทรงจำจนแค่ได้ยิน intro ก็เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในชุดนักเรียนอีกครั้ง ถ้าใช่ วันนี้เราจะมาไขปริศนาความฮาและความทรงจำที่ซ่อนอยู่ในรถคันเก่งสมัยยุค 90 ของเรากันครับ เตรียมตัวขำ เตรียมตัวคิดถึง แล้วมาดูกันว่าใครเคยเจอเรื่องแบบนี้บ้าง เพราะช่องนี้คือ Memory Class ที่จะพาคุณย้อนไปในวันวานแบบฮาๆกับเรื่องเล่าที่โคตรจะเรียวและใกล้ตัว เช้าวันจันทร์อันแสนสดใส ที่จริงก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ เพราะมันคือเช้าที่ผมตั้งไปโรงเรียน โอ้ย เร็วหน่อยสิ สายแล้ว เสียงผมตะโกนก้องมาจากเบาะหลัง รถคุณพ่อเป็นเหมือนห้องเก็บของเคลื่อนที่ ที่มีสารพัดสิ่ง ตั้งแต่หนังสือพิมพ์เก่าๆ ยันขนมที่กินไม่หมดเมื่อวาน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ เทปคาสเซ็ต ปกติแล้ว คุณพ่อจะเป็นคนเลือกเพลงฟังเอง แต่ถ้าวันไหนผมรีบมากจนต้องอาศัยบารมีเทปคาสเซ็ตของตัวเอง วันนั้นแหละที่เรื่องจะเริ่ม มีแต่เพลงอะไรไม่รู้ พ่อไม่ฟังเพลงวัยรุ่นบ้างเหรอ ผมบ่นอุบิบขณะรื้อหาเทปเพลงโปรดของวงทีโบนที่ซ่อนอยู่ใต้เบาะ เพลงอะไรของแกน่ะ เปิดแล้วปวดหัว คุณพ่อตอบกลับมาพร้อมกับเสียงบ่นในลำคอ แต่ก็ยอมลดเสียงวิทยุให้ผมจัดการกับสมบัติส่วนตัว ผมรีบงัดเทปออกมาจากกล่องพลาสติกเก่าๆอย่างชำนาญ มือหนึ่งกดปุ่ม eject เพื่อไล่เทปเพลงลูกทุ่งของคุณพ่อออก อีกมือหนึ่งก็เตรียมเสียบเทปของผมเข้าไป พลันสายตาก็เหลือบไปเห็นเทปม้วนหนึ่ง